กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราพบกันอีกแล้วกับรายการกินได้ก็กินนะครับแขกรับเชิญของอาจารย์ยิ่งศักดิ์โอ้ซามาเพราะว่าเธอชื่อน้ำหวานซาซา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกลงเธอชื่อน้ำหวานหรือเธอชื่อซาลซาหรือซาลซา
หนูชื่อน้ำหวานหรือหวานก็ได้แต่หนูไม่หวานนะคะ ส่วนชื่อวงหนูเนี่ยชื่อซาซ่า
วันนี้น้องซาซ่าของเรามีภารกิจคุณผู้ชมครับต้องทำกับข้าวให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์รับประทานกับเมนูที่มีชื่อว่าลาบหมูทอดไปดูกติกาเลยครับ
โอ้ย ตาย
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
10 นาทีถัดจากนี้ไปน้องน้ำหวานของเราจะต้องทำลาบหมูทอดเรามาดูกันว่าจะกินได้หรือเททิ้งค่ะ
อาจารย์หนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเล่นนะ
หนูทำอะไรอ่ะ
หนูกำลังดูว่าลาบหมูทอดเนี่ย มันทำยังไงแล้วมันอะไรบ้างแต่หนูรู้ว่า
หนูกำลังดูในอะไรอ่ะ
Google
อ๋อไม่ต้องค่ะดูได้ที่ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีค่ะ
เอาจริงเหรอคะ ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวี
4,000 กว่าคลิปค่ะว่าแต่ว่าผิดกติกาค่ะ
โอ้โห ดีนะ
เก็บค่ะวางลงมือค่ะ
หนูเลยรู้ อาจารย์ลวงหนูหลายอย่างมากอ่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เริ่มจับเวลายังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
ตายแล้วหมด
จับเวลา
ก่อนอื่นนะคะ เมื่อกี้ Google บอกนะว่าเราก็ต้องนำหมูลงมาก่อนเพราะมันเป็นลาบหมูทอด
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลา อุ้ยไม่ใช่น้ำปลา อะไรอะ
ว่าเธอใส่อะไรลงไปอ่ะ
น้ำมันงา ตายแล้ว
ว้าย
ไม่เป็นไรใส่ไป อาจารย์น้ำมันงาเนี่ยนะในอาหารจีนนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใส่เพื่อความหอม เราใส่ไปให้หมดอาจารย์
เหรอคะ
กระเทียมด้วยละกัน
อ๋อเหรอคะ
หมดแล้วละมั้ง
อ๋อเหรอคะ
อาจารย์อย่าลวงหนู
ไม่หนูไม่ได้บอกอ๋อยังไม่ได้บอกอะไรเลยเพียงแค่ไม่ทราบสูตรของหนูเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวนะหนูคิดว่ามันต้องใส่แป้งลงไปเปล่า
อ๋อ ใส่แป้งด้วยเหรอคะ
ก็อาจารย์
แป้งนี่ใช่ไหมคะ
ไม่แป้งทาหน้าหนู
อ๋อใส่แป้งทาหน้าทูเวเนี่ยเหรอคะไม่น่าใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ หนูว่ากลิ่นอ่ะพอใส่น้ำมันงาไปมันจบอ่ะอาจารย์
ไหนดูซิ
จบนี่คือไม่ได้ว่ามันดีนะมันพังไง
เอาเหรอ อาจจะเป็นลาบแบบจีนไงเราขายที่ปักกิ่ง
อาจารย์ เนาะกวางจงกวางโจเนาะ
เออไปอย่างนั้นเลย
นี่มันต้องใส่นี้ด้วยหนูรู้
อ๋อ
หอมแดงนิดนึง
อ๋อค่ะ
นี่แหละ
โอ้คุณผู้ชมครับกลิ่นเป็นลาบจริงๆเลย
แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีพริกป่นกับข้าวคั่วคือ จบ
ไม่ใช่ค่ะเป็นกลิ่นของโชคลาภค่ะว่าถ้าไม่กินจะดีมากค่ะ
ไม่ใช่เหรอคะ <laughs> อาจารย์นี่ปีใหม่แล้ว
<laughs> อุ้ยโอ้ปีใหม่ไม่ได้ค่ะเราต้องพูดแต่สิ่งดีๆเนี่ยถึงเลือกให้น้องน้ำหวานได้ทำอาหารที่ชื่อเป็นมงคลไงคะทุกคนจะได้มีโชคมีลาภนะคะคิดสิ่งใดก็เป็นหมูหมูง่ายดายไปหมด
นี่ปีใหม่ ใช่ค่ะ เวลาหนูทำอาหารหนูชอบพูดกับแม่ซื้อ
เหรอนายหนูลองพูดซิกับแม่ซื้อ
นี่มันได้ไหมนี่
จะได้ก็ได้เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก ทำไปเถอะ
หนูอยากให้อาจารย์ประทับใจเป็นอาหารต้อนรับปีใหม่
อ๋อคงไม่มีทางหรอก ถ้าอันนี้ประทับใจอ่ะฉันตายซะดีกว่า ฉันตายซะดีกว่า เธอจะเอาเหลืองกรอบเลยเหรอ
หนูเห็นที่หนูกินที่ร้านมันเป็นสีน้ำตาลนะอาจารย์อย่างเงี้ยเราต้องทำไงคะ
เขาอาจจะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งให้มันเกิดสีแต่เธอไม่ได้ใส่น้ำตาลเธอทอดยังไงมันก็ไม่เหลือง
หนูลืมใส่น้ำตาล ใช่ หนูลืมใส่น้ำตาล
ใช่แต่เธอหวานอยู่แล้วเธอจะใส่ทำไมเนี่ย อุ๊ย รูปจากจักรแลใส่เนี่ยนะ
ให้หวานลงไป
เอา โอเคค่ะ
อาจารย์หนูว่าอาจารย์ว่าได้ไหมคะ
ได้อาจารย์มาได้แล้ว โอ้เลิศอ่ะ เดี๋ยวแต่งค่ะอาจจะแต่งอีกนะคะ แต่งอีกเอาหงิกหงิกลงไปอีกเหรอคะ มาคืด เสร็จหรือยัง
เสร็จค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องน้ำหวานหน่อยนะคะ เอาล่ะถึงเวลาที่เราจะต้องชิมแล้วแต่โดยธรรมเนียมอะน้ำหวานคะเธอต้อง
ค่ะ
present
โอเค
หยิบเลย present เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นลาบหมูทอดเป็นโชคเป็นลาภสำหรับปีใหม่นะคะ2562ที่กำลังจะมาถึงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดัดแปลงสูตรนะคะด้วยการใส่น้ำมันงาลงไปนิดนึงเพื่อให้อาจารย์เนี่ยหอมกลิ่นน้ำมันงา
โอ้ my god
แล้วก็ ลืมใส่น้ำตาลเพราะว่าหนูหวานอยู่แล้ว
เออใช
หนูก็แค่เอาตัวเขย่าลงไป
่ อื
นะคะแล้วหนูก็ไม่ใส่แป้ง
มค่ะ อื
เพราะว่าหนูโบกมาเยอะแล้วหนูก็แค่ปัดลงไปแค่นี้
ม อ๋อค่ะ
ออกมาเป็น
โอ้ตายตายตาย
ลาบหมูทอดที่
ค่ะอาชิมเถอะค่ะ
หนูเลือกก้อนเล็กเพราะหนูต้องปลอดภัยก่อน
โอ้หอมนะ
อร่อยจริงๆอาจารย์
พี่อะ พูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่รักหมดใจ
<laughs>
ไอ้
อร่อยอะอาจารย์
ตายแล้วของหลา ทำไมอะพี่พูดกับนี่หนูหน้าแดงหมดเลยอะหนูเป็นไรลูก
หนูขำอาจารย์ ลาบติดคอเลยอ่ะ
ค่ะพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่รักหมดใจนะโอเคนะ
ค่ะ
สรุป ลาบหมูทอดของน้องน้ำหวานกินได้ ช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำให้กินบ้าง
ค่ะ
กับเมนูเค้กกล้วยหอมครีมชีสติดตามชมครับ
อืม ค่ะ
เมนูที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำให้น้องน้ำหวานรับประทานเป็นเมนูที่เหมาะกับเทศกาลปีใหม่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
บางท่านอาจจะอยากทำขนมเค้กทานเองที่บ้านเค้กกล้วยหอมครีมช
อุ้ยหนูอียากทำมากหนูอยากทำเค้กเป็น
ส ใช่แล้วก็ง่ายมากนะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ไม่ต้องใช้เครื่องตีไข่อาจารย์ก็ใช้นี่เลยเด่นป้าเครื่องปั่นพลังสูงเพราะอาจารย์ซื้อมาเนี่ยจะบดจะสับ
อ๋อ
จะปั่นจะทำอะไรได้หมดเลยวันนี้ไม่มีใครเชื่อว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำขนมเค้กได้จากเครื่องนี้
จริงเหรออาจารย์เพราะว่าปกติมันต้องตีต้องอะไรยุ่งวุ่นวายใช่ไหม
เจงเดี๋ยวไม่เชื่อเธอดูละกัน ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้กล้วยหอมสุกงอมจนเละแต่อาจารย์ไม่ได้ทิ้งให้เน่านะครับเพราะอาจารย์ใส่ตู้เย็นช่องแช่แข็งไว้
อ๋อช่องแช่แข็งหนูก็ต้องเอามันรีบไปแช่ไว้เลย
ค่ะ ใช่เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาล
ใส่ขาวนะคะขออนุญาตใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนิดหนึ่ง
ค่ะ อาจารย์ถ้าหนูจำสูตรไม่ทันหนูไปดูที่ไหน
อุ๊ยวันนี้เป็นน้ำตาลตาข้าวตาพอเข้าไปดูที่ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวี
อ๋อ โอเค
นะคะใน YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของฉันนะ
อื ม
เธอเป็นแฟนของฉันหรือยังเข้าไปลงไปไลค์หรือยัง
อ่ะเดี๋ยวหนูเข้าไปไลฟ์หนูต้องเป็นแฟนคลับอาจารย์
นิดหนึ่งเส อ่ะใส่น้ำตาลทรายแดงอันนี้ใช้ข้าวทองนะเพราะว่าของ
ตาสายแดง อืม
ไข่ไก่
สองฟอง
อยากจะเห็นซองฟองใส่ลงไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่เนยละลายลงไปนิดหนึ่งเห็นไหมคะของเหลวๆใส่ไปก่อนใส่น้ำมันถั่วเหลืองนิดหนึ่งมรกตรับรองจะติดใจ
ค่ะ อ๋อ ใส่ลงไป
เค้กมันจะได้ออกมาอร่อย วันนี้อาจารย์เลือกใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟาลคอนด้วยนะคุณผู้ชมเพราะจะทำให้เมนูเค้กกล้วยหอมของอาจารย์มีรสชาติกลมกล่อมและที่สำคัญนะคุณผู้ชมก็มีขนาดกล่องเล็กหนึ่งแบบนี้เปิดปิดง่ายสะดวกต่อการใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมดีค่ะ
เรายังไม่ได้ใส่ เกลือป่นนะคะผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปด้วยเห็นไหมลงมาในนี้หมดเลยเสร็จแล้วนะคะปิดฝา
ค่ะ นิดนึง ค่ะ ปิด
ดูสิ
โอ้โอ้ได้จริงๆด้วยอ่ะ
เห็นไหม
แล้วก็ปิด
ใส่แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นลงไป
อ๋อปั่นให้เสร็จเรียบร้อยเซตหนึ่งก่อน
อันนี้เห็นไหมคะ มันจะได้ไม่แป้งไปปั่นนานเกินถูกไหมคะเสร็จแล้วก็กลับไปที่
อ๋อค่ะ
speed เดิม เอาล่ะ ไปหมดแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยเราก็เทลงพิมพ์ค่ะ
ค่ะ
น้องน้ำหวานที่รัก
จ๋า
มี ช็อกโกแลตชีส
มีค่ะ
ฉันว่าเธอคงชอบ
หนูชอบ
อันนี้เป็นทิวลิป dark chocolate chip ชนิดเม็ดกลาง
อืม
ใช่ไหม โรยไปเลย
อีกนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะใส่เยอะๆนี่ค่ะ
หนูชอบ อ
เต็มทืี่
ม
เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบอุณหภูมิ350องศาฟาเรนไฮต์หรือ175องศาซีนะคุณผู้ชม
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็สุกแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าด้วยครีมชีสกัน
โอเคค่ะ
ระหว่างที่รอเค้กอบเรามาตีครีมชีสกับเนยสด
ค่ะ โห ทำไมเวลาอาจารย์ทำมันเหมือนง่ายอะหนู
ง่ายใช่ไหมเนยสดกับครีมชีสสองอย่าง
ค่ะ
มันยังไม่หวานถ้าหากเราไม่ใส่นี่คุณผู้ชมครีมเทียมข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอน
ค่ะ
จะทำให้มีรสชาติหวานมันคุณผู้ชมจากนี้สักก็จะใส่ลงไป
อืม ปีใหม่นี้เราต้องเริ่มต้นด้วยความหวานเนอะอาจาร่ย์
ใช
แค่กินขนมปังราดกับนมข้นก็อร่อย
ค่อยนะเนาะเสร็จแล้วเราก็จะตีจนกระทั่งเข้ากัน
ค่ะ
นะดูมันต้องน่ากินสิ
ใช่อาจารย์ โอ๊ะ
อุ๊ยอันน่ะเธอของเล่นเยอะนะตกใจ
<laughs>
ทีนี้เราก็จะแบ่งเป็น8ชิ้นใช่ไหม
ค่ะ
นะ
Happy birthday
1อย่าค่ะ Happy New Year
อ๋อ
ตาเล็กตาใหญ่
อันนี้แบ่งแบบเท่ากันนะคะ
เราได้8ชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันแรกเลยเราก็จะต้องจัดการบีบแบบนี้วางลงไปธรรมดาแล้วก็บิด
<coughs>
กด อ่ะ
บิด
บิด
กด
แล้วก็ยก อุ้ยเหมือนสวยกว่าของเราอีก
อาจารย์หนูว่ามันกำลัง
ไม่เป็นไรค่ะอย่าเขี่ยมันแค่มันเป็นธรรมชาติ
เอียง
สวย อาจารย์จะโรยด้วยถั่วลิสง อันนี้เป็นถั่วลิสงตราข้าวทอง
ค่ะ อ๋อ
อาจารย์ก็จะไปอบซะเห็นไหมคะ ปีใหม่แล้วก็ควรจะมีวุ้นนะคะ
ค่ะ อ่าใช
อวยพร
่
สีเขียวสีแดงเป็นคริสต์มาส
หืม คิดก่อนมีวันเกิดใครบ้างจะขอชิ้นนี้อาจารย์
ไม่ วันนี้เราวันปีใหม่ค่ะ อุ้ยน่ารักอะ
อืม
ติดไม้ติดมือก็เข้าปาก สวยงาม อยากให้น้องน้ำหวานอวยพร คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ ปีใหม่แล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์ก็จะถึงปีใหม่ปีหมูนะคะขอให้เป็นปีหมูทองสำหรับทุกคนทำอะไรก็ขอให้เหมือนที่อาจารย์บอกหมูหมูเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าเพราะสุขภาพก็คือเป็นจุดเริ่มต้นถ้าสุขภาพไม่ดีเราก็ไปหาเงินไม่ได้อาจารย์
ค่ะ ใช่จริงด้วยค่ะ
จริงค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ
ขอให้น้องน้ำหวานก็เป็นอย่างที่อวยพรทุกอย่างเลยนะคะค่ะ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณค่ะ
ปีหน้านี้เป็นปีทองของน้องน้ำหวานค่ะดังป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 ังค่ะ
ปังแบบดีใช่ไหมคะอาจารย์
ปังดีสิคะปังดีเอาตัดเค้กเลยค่ะเราแบ่งกันค่ะ โอ้ยไม่ได้ว่าอะไรนะคะรีบเอาโอ้ยแม่ตกรีบเอามารอเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโค่นก็ไม่ว่า
อาจารย์หนูขออนุญาต
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยยังร้อนๆอยู่เลย
ใช่ยังอุ่นๆรีบทำ
ใช่ค่ะ
ทานแทนคุณผู้ชมนะขอให้คุณผู้ชมมีความสุขตลอดปีใหม่ที่จะถึงนี้คิดสิ่งใดสมปรารถนาและอย่าลืมติดตามชมรายการกินได้ก็กินทางไทยรัฐทีวีเป็นประจำเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะอร่อยปะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อร่อย อร่อยจัง
อร่อยก็ต้องเจอเยอะ
กินค่ะ
โอ้ยอร่อยอ่ะ
ชิคเก้นอร่อยจัง
Happy New Year
อร่อย
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ